ถ้าให้วิเคราะห์ในมุมมองของผมฮะคุณผู้ชมฮะผมเชื่อว่าโค้ชเนี่ยน่าจะขอดูเกี่ยวกับเรื่องของแมตช์ฟิตนะครับขอคุยแท็กติกขอดูทัศนคติอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับโดยเป้าหมายในทัวร์นาเมนต์นี้เจ้าตังบอกว่าแน่นอนว่าทุกคนที่มาอยากผ่านรอบแรกให้ได้ก่อนแต่ส่วนตัวก็หวังว่าจะ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับผู้คุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูความไหวของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยนะครับหลังจากที่เจอเรื่องดราม่านะครับในการถอนตัวทีมชาตินะครับแล้วก็ทำให้ข่าวคราวของเขาเนี่ยเงียบหายไปเลยนะครับโดยบินไปญี่ปุ่นแบบเงียบๆนะครับแถมเจ้าตัวเองก็ปิด IG ไปด้วยนะครับเนื่องจากโดนทัวร์ลงอย่างหนักนั่นเองนะฮะล่าสุดนะครับมีข่าวดีแล้วครับคุณผู้ชมครับเมื่ออุราวะเรสเนี่ยได้ประกาศต่อสัญญายืมตัวเจ้าบุ๊กไปอีก1ปีอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากที่แฟนฟุตบอลไทยเองก็ลุ้นกันอยู่นานนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เองอุราวะเองก็ได้ทยอยเปิดตัวนักเตะไปหลายคนแล้วด้วยนะครับทำให้หลายๆฝ่ายก็เป็นห่วงนะครับว่าการไป pre-season ในครั้งนี้ของเจ้าบุ๊กเนี่ยอาจจะเป็นการพิจารณาเรื่องฝีเท้าหรือเปล่าแล้วก็จะทำให้มีผลต่อสัญญาหรือเปล่านะครับอาจจะต้องรอให้ทางมาติอัสออกโมนะครับโค้ชคนใหม่เนี่ยดูฟอร์มสักระยะหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ซ้อมไปแค่3วันก็เคลียร์สัญญากันได้ลงตัวแล้วก็ประกาศต่อสัญญาอย่างเป็นทางการนั่นเองนะฮะทีนี้เนี่ยในเมื่อมันมีการประกาศการต่อสัญญากันเร็วแบบนี้เนี่ยแฟนบอลเองก็ยังสงสัยกันอยู่นะครับว่าเอ้าแล้วให้กลับไปทำไมนะครับถ้าต่อสัญญากันไปก่อนอันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับแล้วก็เจ้าตัวเองก็อาจจะไม่ต้องถอนตัวทีมชาติอะไรด้วยนะครับแต่ว่าไปมาก็ต้องกลับไปนะครับหรือในเมื่อต่อสัญญาไปแล้วบางคนก็ลุ้นไปถึงขั้นว่าให้เอกนิษฐ์เนี่ยมาช่วยทีมชาติทันไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมชาติไทยเองยังไม่ได้ลงสนามเกมแรกเลยนะครับแต่มันก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามีการถอนตัวแล้วก็มีคนทดแทนไปแล้วนั่นเองครับในเรื่องประเด็นนี้ก็จบไปนะครับทีนี้ย้อนไปถึงเรื่องของการต่อสัญญากันนิดนึงนะครับผมก็ไม่รู้รายละเอียดเหมือนกันว่าทำไมสโมสรอุราวะเองเนี่ยต้องขอให้ทางเอกนิษฐ์เนี่ยกลับไปที่ญี่ปุ่นนะครับถ้าให้วิเคราะห์ในมุมมองของผมฮะคุณผู้ชมฮะผมเชื่อว่าโค้ชเนี่ยน่าจะขอดูเกี่ยวกับเรื่องของแมตช์ฟิตนะครับขอคุยแท็กติกขอดูทัศนคติอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมเองเดาเอานะครับแม้ว่าอาจจะคุยทางโทรศัพท์ก็รู้เรื่องได้ไม่ใช่หรอแต่เท่าที่ประสบการณ์ผมได้ติดตามข่าวเจลีกเนี่ยโค้ชเนี่ยมักจะชอบคุยกับนักเตะกันแบบตัวต่อตัวมากกว่าคุณผู้ชมฮะคือประมาณว่าได้รับทราบรับรู้แท็กติกอะไรประมาณนี้นะครับเราก็จะได้ดูทัศนคติของนักเตะด้วยนะครับผมมองงั้นนะฮะคุณผู้ชมฮะแฟนๆว่าไงนะครับมุมมองไหนนะครับก็ถ้าไม่ตรงกับผมนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะคุณผู้ชม เพราะว่าอันนี้เป็นมุมมองของผมนะครับในเรื่องของการที่อุราวะเองให้ทางเอกนิษฐ์เนี่ยกลับไปที่ญี่ปุ่นนะครับเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็จบแล้วกันนะครับ move on กันไปเรื่องอื่นกันต่อนะครับเรื่องของเจ้าบุ๊กกับอุราวะที่ก็ได้เซ็นสัญญากันเรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะข้ามไปที่ความพร้อมของทีมชาติไทยกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับก็ก่อนที่จะดวลกับคีร์กิสในวันอังคารนี้นะฮะเกมแรกศึกเอเชียนคัพนะครับล่าสุดลงซ้อมมื้อที่2ที่กาตาร์แล้วนะครับก็มีบทสัมภาษณ์ของเจ้าตังสารัชอยู่เย็นนะครับเขาให้สัมภาษณ์เรื่องเพื่อนร่วมสายในกลุ่มนะครับทั้งคีร์กิสซาอุโอมานนะครับ โดยเจ้าตังเขาบอกว่าซาอุนี่แข็งสุดเลยนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าอีก2ชาติทั้งโอมานแล้วก็คีร์กิสนี่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับก็ล็อกเป้าช่วยช้างศึกนะครับทะลุเข้ารอบให้ลึกที่สุดนะครับเจ้าตังสารัชให้สัมภาษณ์แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ทุกคนพร้อมเกือบ 100% แล้วแต่ละคนก็มีความกระหายที่จะอยากลงเล่นคิดว่าถึงวันแข่งขันทุกคนน่าจะพร้อมเต็มที่ส่วนเรื่องการปรับตัวอาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดกับเวลาส่วนสภาพอากาศก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเช่นเดียวกับสภาพแวดล้อมการเดินทางสนามฝึกซ้อมไม่มีปัญหาอะไรนะฮะโดยเป้าหมายในทัวร์นาเมนต์นี้เจ้าตังบอกว่าแน่นอนว่าทุกคนที่มาอยากผ่านรอบแรกให้ได้ก่อนแต่ส่วนตัวก็หวังว่าจะเข้าไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ทุกคนก็มีเป้าหมายเหมือนกันคู่แข่งทุกทีมก็น่ากลัวอยู่แล้วแต่ก็ต้องยอมรับว่าซาอุน่าจะแข็งแกร่งที่สุดส่วนอีก2ทีมก็มีคุณภาพเหมือนกันอยู่ที่ว่าเราจะเริ่มต้นได้ดีแค่ไหนใครที่มีโอกาสได้ลงเล่นในเกมแรกและมีความพร้อมน่าจะโชว์ผลงานออกมาให้ดีส่วนคนที่ยังไม่ได้ลงเล่นก็จะ support อย่างเต็มที่ส่วนทีมชุดนี้เป็นอีกทีมที่มีสปิริตค่อนข้างดีมันเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียทุกคนก็อยากทำผลงานออกมาให้ดีและทุกคนก็อยาก support ซึ่งกันและกันอยากให้แฟนๆทุกคนเป็นกำลังใจและทราบว่าตอนนี้มีการถ่ายทอดสดแล้วก็อยากให้ทุกคนเฝ้ารอแล้วก็ติดตามกันเยอะๆนะฮะอันนี้คือบทสัมภาษณ์ของเจ้าตังสารัชที่ก็มองว่า3ชาติที่ร่วมสายตรงนี้ไม่ง่ายเหมือนกันแล้วก็เป้าหมายแรกคืออยากจะผ่านรอบแรกไปให้ได้ก่อนหลังจากนั้นก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งในรอบน็อกเอาท์นะฮะคุณผู้ชมฮะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ